สวัสดีครับ มาว่ากันเรื่องของโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับของทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับโดยปีนี้นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกได้ไปเล่นถึง 9 ทีมเลยนะครับ โดยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็คือมี 6 ทีมนะครับที่ได้ไปเล่นเริ่มด้วยทีมแรกก่อนนะครับคือ ลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์ลีกครับอันดับ 2 ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับก็ได้ไปเล่น อันดับ 3 เป็น เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 4 เป็นเชลซีครับ อันดับ 5 เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่จบ ด้วยอันดับ 5 แล้วได้ไปเล่น และมีอีกหนึ่งทีมครับก็คือ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับได้ไปเล่นในฐานะของแชมป์ยูโรปาลีกนะครับที่เพิ่งได้แชมป์มานะครับ ส่วนอันดับที่ 6 ครับแอสตันวิลล่าครับก็ได้ไปเล่นในศึกยูโรปาลีก แล้วก็ คริสตัลพาเลซครับที่ได้ไปเล่นในฐานะแชมป์ FA ครับที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับ ก็ได้ไปเล่น ยูโรปา ลีกเหมือนกัน และอันดับสุดท้ายครับก็คือฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เป็นของ Nottingham Forest ครับที่ได้ไปเล่นในถ้วยนี้นะครับ ต้องบอกว่าเสียใจกับ Nottingham Forest มากครับ ซึ่งเขา เคยขึ้นไปถึงอันดับ 3 อันดับเกือบจะขึ้นอันดับ 2 นะครับ ก็คือโอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสูงมาก และอยู่ๆฟอร์มเขาก็drop ลงไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเสียดายมากแล้วก็ ต้องได้ไปเล่นในถ้วยเล็กสุดนะครับของยุโรปนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอังกฤษปีนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอังกฤษปีนี้นะครับทำผลงานได้ดีมากนะครับ ทีมจากอังกฤษนะครับ ได้ไปเล่นถึง 9 ทีมเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ สวัสดีครับ